สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่คนไทยเรามีความสุขมากจากการได้ดูวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ เอาชนะทีมโดมินิกันได้ 3-2 เซตวันนี้นะครับ ก็คง เป็นเรื่องราวนะครับที่ต้องเล่าต่อกันอีกยาวมากเลยนะครับ วันนี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติโดมินิกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งทีมชาติโดมินิกันเนี่ยมี ลำดับที่สูงกว่านะครับ ทีมชาติไทยนะครับ เหมือนกับทีมชาติตุรกี ซึ่งวันนี้เราก็สามารถที่จะเอาชนะทีมชาติโดมินิกันได้เนี่ย ซึ่งในเซตแรกนะครับ ทีมชาติไทยเราชนะไปด้วยคะแนน 31-29 นะครับ แล้วก็เซตที่2เนี่ย เราก็แพ้นะฮะด้วยคะแนน 16-25 นะครับ โดยที่ทีมโดมินิกัน ตามตีเสมอเป็น 1-1 เซตนะครับ ส่วนเซตที่3เนี่ยเราก็แพ้อีกนะครับด้วยคะแนน 25-21 นะครับ ก็ถึงตอนนี้นะครับโดมินิกันก็ นำไปก่อน 2-1 เซตนะครับ พอมาเซตที่4นะฮะ ทีมชาติไทยเราก็พลิกเอามาชนะนะครับ ด้วยสกอร์หรือว่าด้วยคะแนน 25-22 นะครับ ซึ่งเป็นการประสานงานนะครับระหว่าง ผู้เล่นของพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้เล่นได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งทั้งตัวตบตัวเซตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชัชชุออนนะครับ หรือแนนนะครับ ทัดดาว หรือ แม้แต่ น้องบีมนะครับ พิมพิชยาโกกรำเนี่ยก็สามารถตีนะฮะแล้วก็ตบฝังได้เห็นชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ระหว่างการแข่งขันเนี่ยก็มีการ challenge บ่อยมาก ซึ่งทางโค้ชของโดมินิกันเนี่ยก็มีการ challenge ค่อนข้างจะบ่อยนะฮะ แล้วก็ผู้เล่นของโดมินิกันเนี่ยก็ทำฟาวล์ค่อนข้างบ่อยเช่นกันนะครับ ตอนแรกๆนะครับค่อนข้างที่จะ วอลเลย์บอลไทยเราก็เล่นค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะครับ พอเริ่มในเซตที่4เนี่ย พวกเราก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะสร้างความกดดันให้กับ ทางโดมินิกันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เซตสุดท้ายนะครับยิ่งเล่นยิ่งดีก็สามารถที่จะทำแต้มหนีห่างนะครับ จนถึงขั้นที่ว่า ทางโค้ชของโดมินิกันเนี่ยต้องขอ เวลานอกบ่อยๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านขอขอบคุณทางสตาฟโค้ช ของทีมวอลเลย์บอลไทยทุกท่านนะครับที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผลักดันให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสู่รอบ2ได้โดยที่เราเอาชนะ ทีมตุรกีแล้วก็ทีมโดมินิกันได้ก็เป็นผลที่ทำให้คะแนนเรามีตุนอยู่แล้ว6คะแนนนะครับในการที่เราจะเข้าไปเล่นรอบ2นั่นเอง แล้วก็คงมีเรื่องราวที่เราจะได้ติดตามกันอีก ยาวนานนะครับแล้วก็ทั้งตัวนักกีฬาเองก็อยากจะ ให้พวกเราช่วยกันส่งกำลังใจไปให้กับทางทีมงานทางนักกีฬาแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆนะครับของ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับ และอย่าลืมติดตามชมแล้วก็ตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อไปสำหรับวันนี้ทาง Update Studio ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ